กราบสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเรามาอยู่กันในเกม Honkai Star Rail กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมก็ได้รวบรวมนะครับวิธีการที่เรานะครับผมจะฟาร์มเวลนะครับผมในช่วงต้นเกมนะครับซึ่งบางคนนะครับผมอาจจะยังไม่เคยเล่นเกมแนวนี้นะครับก็ยังอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเราต้องฟาร์มตรงไหนนะครับผมถึงเลเวลจะขึ้นแบบไวๆนะครับผมเพราะว่าในการที่เรานะครับเลเวลขึ้นไวนะครับจะทำให้เรานะครับผมปลดล็อกฟังก์ชันต่างๆนะครับผมแล้วก็จะมีสิทธิพิเศษต่างๆและรวมถึงของรางวัลต่างๆที่จะได้ก่อนใครนั่นเองนะครับผมแต่ถามว่าอัพเลเวลไปในช่วงแรกเนี่ยมันก็ไม่ได้แข่งกับใครอยู่แล้วนะครับมันแข่งกับตัวเองนะครับผมไม่มีอะไรมากมายนะครับเพื่อนๆก็อาจจะปิดคลิปนี้ไปเลยก็ได้อ้าวเวรละกู โอเคแต่เอาเป็นว่าแล้วกันนะฮะเรามาสอนวิธีการอัพเวลแบบสไตล์ผมแล้วกันนะครับผมอย่างแรกเลยละกันนะครับผมก็คือภารกิจหลักนะครับซึ่งภารกิจหลักนะครับผมก็แนะนำนะครับเพื่อนๆนะครับผมอย่าลืมมาทำเลยนะครับเพราะว่าภารกิจหลักนะครับตรงนี้นะครับที่เป็นสีทองๆตรงนี้นะครับเขียนว่าภารกิจบุกเบิกนะครับเป็นภารกิจหลักที่ผมรู้สึกว่าได้ XP เยอะที่สุดนะครับและเพื่อนๆเนี่ยมันจะไปตันประมาณตอนที่เลเวล24จะปลดล็อกใช่ไหมเท่ากับว่าเราก็จะฟาร์มภารกิจหลักไม่ได้แล้วนะครับอย่างต่อไปคือภารกิจรองครับทุกคนภารกิจรองจะขึ้นสีฟ้าตรงนี้นะครับผมและก็จะมีภารกิจสีม่วงด้วยก็คือภารกิจรองเหมือนกันนั่นแหละแต่วิธีการที่เราจะปลดล็อกภารกิจรองต้องทำยังไงนะครับก็คือการเล่นภารกิจหลักไปเรื่อยๆแต่นะครับบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับต้องทำยังไงถึงจะปลดล็อกภารกิจหลักเยอะๆนะครับเรานะครับต้องกดมาที่โทรศัพท์นะครับผมมุมซ้ายนะครับและเรานะครับกดเข้ามาที่คำว่าข้อความนะครับผมข้อความตรงนี้นะครับผมจะเป็นการแชทคุยกับเพื่อนๆของเราในโซเชียลนะครับผมของเกมนะครับและตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการพาทุกคนเข้าสู่ภารกิจรองเว้ยตรงนี้นะครับผมเขาก็จะมีบอกนะครับรับภารกิจแล้วอย่างเช่นตัวละครตัวนี้นะครับผมอลันนะครับเราก็ได้รับภารกิจรองเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งก็จะได้ XP ด้วยนะครับผมสำหรับภารกิจรองนะครับผมเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับมาพูดคุยนะครับผมข้อความกับคนนี้นะครับผมพวกโซเชียลต่างๆนะครับเพื่อปลดล็อกภารกิจรองและก็ได้รับ XP ไปนั่นเองนะจ๊ะอย่างที่3นะครับผมก็คือกล่องตาม map นะครับซึ่งการที่ทุกคนนะครับผมเข้ามาเล่นในแต่เนื้อเรื่องนะครับผมเพื่อนๆก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่าไอ้มุมซ้ายบนตรงนี้นะครับมันจะมีบอกคำว่าสมบัตินะครับซึ่งคำว่าสมบัติตรงนี้นะครับผมก็คือเรานะครับผมก็ต้องตามล่าหาสมบัตินะครับผมในพื้นที่ต่างๆนะครับที่เราได้เข้ามาเล่นแล้วนะครับซึ่งการที่เราเปิดสมบัตินะครับผมมันก็จะมีของจิปาถะข้างในนะครับและรวมถึงนะครับเราก็สามารถได้รับ XP แบบฟรีๆด้วยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปพาทุกคนไปเปิดให้ดูแบบง่ายๆเลยละกันนะครับผมเป็นตัวอย่างให้ดูนะฮะ นี่ครับผมเรากดปั๊บนะครับผมก็จะมีของมุมซ้ายดูนะครับว่ามันแจกเยอะจริงๆนะครับผมไม่ได้แจกน้อยอย่างที่ผมคิดนะฮะควรหากล่องให้ครบนะครับในทุกๆแบบนะครับผมเพื่อเป็นสิทธิประโยชน์ของตัวเรานะครับ อย่างที่4นะครับผมคือ quest รายวันนะครับซึ่ง quest รายวันนะครับผมจะอยู่อันที่4ของมุมบนนะครับผมก็คือตรงนี้เลยนะครับผมที่แจ้งเตือนอยู่ตรงนี้นะครับกดเข้ามาเลย แต้มของมันนะผมจะตันอยู่ที่ 500 แต้ม เท่ากับว่าเราไม่ต้องเคลียร์ภารกิจหมดเว้ยเราทำแค่ 4 ภารกิจก็สามารถนะครับผมได้รับของรางวัลประจำวันหมดแล้วนั่นเองครับผมซึ่งของประจำวันก็จะเป็นของจิปาถะนะครับผมอย่างเช่น XP แล้วก็เพชรนั่นเองนะจ๊ะซึ่งตัวนี้ครับผมก็สามารถฟาร์ม XP ได้ในช่วงต้นเกมยัน late game เลยครับผมเพราะว่าเกมแนวนี้ทุกคนก็รู้อยู่แล้วครับผมถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรทำแล้วนอกจากการเคลียร์ quest รายวันแล้วก็ออกอะไรประมาณนั้นนะครับอย่างที่5นะครับผมก็คือการที่เล่นภารกิจเติบโตของผู้เล่นใหม่นั่นเองนะจ๊ะซึ่งตรงนี้นะครับผมเราก็จะมีให้ทำจิปาถะเยอะแยะมากมายผมไม่ว่าจะเป็นการอัพเลเวลตัวละครถึงเลเวล44 ตัวรวมถึงอัพ relic 4 ชิ้นถึงเลเวล3อะไรประมาณนั้นนะผมเขาก็จะมีบอกหมดเลย light cone เลเวล40 4 ชิ้นอะไรประมาณนั้นนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถได้รับ XP 100 แล้วนั่นเองนะจ๊ะเพื่อนๆก็อย่าลืมมาทำตรงนี้ได้นั่นเองนะจ๊ะและอย่างสุดท้ายเลยครับผมที่ผมรู้สึกว่าทำให้ผมเลเวล 25 ได้ไวที่สุดนะครับก็คือการฟาร์ม dungeon ครับผมมันก็คืออยู่ด้วยกันนั่นแหละครับทุกคนอยู่ด้วยกันกับไอ้ตรงนี้เลยนะครับผมก็คืออันสุดท้ายวันที่3นะครับซึ่งการฟาร์ม XP dungeon ตรงนี้นะครับผมก็คือมีทุกอย่างเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นการที่ฟาร์ม XP ตัวละครของเรานะครับหรือว่าจะเป็นการฟาร์มอัพของตัวละครนะครับเลเวล skill ของเราได้แล้วก็ relic นะครับผมอะไรประมาณนั้นเลยนะครับมีให้หมดเลยซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมฟาร์มตลอดเลยนะครับจนเลเวล 24-25 นะครับผมก็แนะนำนะครับให้เพื่อนๆนะครับอย่าลืมมาซื้อตรงนี้นะครับผมเพราะว่าการซื้อเนี่ยตอนแรกๆมันจะถูกนะครับผมก็แนะนำว่าให้ซื้อนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะครับไม่ต้องไปซื้อเยอะนะครับเพราะว่าเพชรอาจจะหายากในช่วง late game แล้วกันนะครับผมแต่ในช่วงต้นเกมเนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากรีบนะครับดันเลเวลให้ไวๆนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับมาใช้เพชรตรงนี้ได้รวมถึงนะครับแจกต้นเกมนะครับผมเขาจะมีแจก ขวด XP นะครับผมแบบของฟรีนะครับเพื่อนๆก็สามารถเอามาเล่นตรงนี้ได้ซึ่งของที่ผมแนะนำในการฟาร์มนะครับน่าจะเป็นในการที่เราเอามาอัพตัวละครเลเวลของเราให้โหดที่สุดนะครับอย่างเช่นผมเนี่ยอัพถึงเลเวล40เนี่ยมันจะทำให้แบก dungeon ได้ง่ายมากๆเลยนะครับและรวมถึงนะครับยังไม่หมดแค่นั้นครับยังต้องอัพไอ้นี่ด้วยครับผมสำหรับ light cone ด้วยนะครับเราก็แนะนำนะครับควรเอาไปอัพทั้ง2อย่างเลยนะครับแต่อย่างแรกนะครับที่ผมแนะนำที่สุดนะครับน่าจะเป็นตัวละครครับผมและก็จิปาถะก็น่าจะเป็นพวกตัวนี้ครับผมก็อัพใช้บางอย่างละกันนะฮะอย่างเช่นปัญญานะครับก็เอามาแบกบางตัวละกันนะครับแล้วก็เอาเฟื่องฟูนะครับที่มาแบกบางตัวนะครับอย่างเช่นตัวละครตัวนี้ที่ผมอัพแบบสุดๆไปเลยนะครับสุดโต่งไปเลยนะครับนี่เลยแล้วก็ตัวละครตัวนี้ที่ผมอัพสุดโต่งไปเลยละกันนะครับมีแค่2ตัวซึ่งนี่ก็จะเป็นทั้งหมดแล้วแหละในการที่อัพเลเวลนะครับผมทั้งหมดในเกมนี้แล้วนะครับซึ่งในการที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยอัพเลเวลทำไมวะมันช่วยอะไร ผมก็จะมาบอกเลยละกันนะครับว่าในการที่อัพเลเวลเนี่ยมันดียังไงนะครับผมแล้วมันช่วยอะไรอย่างแรกเลยครับผมความเท่ยังไงครับผมตัวละครหลักของเรานะครับถ้าเข้าสู่เลเวล 24 นะครับมันจะปลดล็อกภารกิจหลักใช่ไหมที่ผมพูดไปข้างต้นนะครับและมันก็จะเข้าสู่เรื่องหลักของมันนะครับและพอในเรื่องหลักเราจบปั๊บนะครับผมนี่เลยครับผมเราจะปลดล็อกธาตุใหม่นะครับผมแล้วก็จะได้ดาบนะครับผมจากกระบองนะครับกลายเป็นดาบแทนนะครับผมนี่เลยนะครับก็แค่นั้นนะครับและของทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับผมก็จะเปลี่ยนเป็นอนุรักษ์แทนนั่นเองนะจ๊ะอะไรประมาณนั้นนะครับผมและเราก็สามารถเปลี่ยนไปมาได้ด้วยนะครับผมสำหรับตัวละครหลักของเรานะครับผมว่า เพื่อนๆอยากได้แนวไหนเพื่อนๆก็สามารถเลือกได้หมดเลยนั่นเองนะจ๊ะอย่างที่2นะครับเพื่อนๆจะทำภารกิจของกิจกรรมทันนั่นเองนะจ๊ะนี่เลยครับผมแล้วผมต้องพูดนะจ๊ะเหมือนลุง นี่นะครับผมพอเราทำภารกิจเลเวลครบนะครับผมอันนี้มันอยู่ถาวรผู้คนไม่ต้องรีบไปผมบอกไปเลยครับการที่เราอัพเลเวลเดี๋ยวเราไม่ต้องรีบครับเราแข่งกับตัวเองล้วนๆเลยครับผมนี่นะครับเราก็จะแจกใบเทาแล้ว10ใบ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 เรื่อยๆจนถึงเลเวล35เลยนั่นเองนะจ๊ะเพื่อนๆก็สามารถมากดรับได้เลยแบบนี้ครับผมแบบจุกๆนะครับผม อย่างสุดท้ายแล้วนะครับน่าจะเป็นการที่รับเลเวลเหมือนกันครับผมแต่เรากดเข้ามาที่รถไฟปูนปูนนะครับก็คือรางวัลเลเวลนะครับผมนี่เลยครับผมกดเข้าไปเลยครับแล้วกด teleport ไปเลยเขาก็จะพาเรามาสู่ตัวละครนี้ครับผมนี่เลยครับผมกีกี้ของเรานะครับกดเข้าไปเลยครับผมไป เพื่อทำการดูเลเวลของเรานั่นเองนะครับนี่เลย แล้วก็สามารถกดรับเลเวลได้เรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็จะมีของแจกเรื่อยๆเหมือนกันนะครับผมนี่เลยนะครับเลยเป็นสิ่งที่ดีมากๆในช่วงต้นเกมที่ผมแนะนำว่าควรทำนะครับเพราะนี่ผมรู้สึกว่าโคตรดีนะครับอันเนี้ย ขวดนี้คือดีมากๆนะครับไอ้บุกเบิก60หน่วยเนี่ยทำให้เราฟาร์มของได้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับผมดีเลยนะครับแล้วกดรับไปเลยนะครับและรวมถึงครับผมแจกโอ้โหของด้วยครับผมโอ้โหดีสุดๆนะครับผมดีเลยครับผม relic นะครับโอ้โหแจกเยอะมากรวมถึงเพชรด้วยนะครับแล้วก็ตั๋วสุ่มแล้วก็จะมีของที่อัปเกรดให้กับตัวละครหลักของเราได้ด้วยแล้วก็จะมีพวกไลโคนแจกเยอะแยะมากมายนะครับโอ้โหแนะนำว่าควรทำเลเวลอย่างยิ่งเลยนะครับ หยุดก่อนเลยครับผมอย่าเพิ่งไปรับชมคลิปเราขอแทรกคลิปแป๊บหนึ่งนะฮะยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกในคลิปนะครับก็คือข้อดีนะครับผมของการที่อัพเลเวลนะครับก็คือนี่เลยครับผมน่าจะเป็นดีที่สุดแล้วนะครับการที่เราที่ผมจะไต่เต้าผมระดับความสมดุลนั่นเองนะฮะซึ่งเลเวลระดับความสมดุลนะครับก็อยู่ที่ 20 30 40 50 60 65นั่นเองนะครับผมจะต้องผ่านบททดสอบแห่งความสมดุลนะครับซึ่งความสมดุลตรงนี้นะครับผมมันจะช่วยอะไรเรานะครับก็จะเพิ่มโอกาสนี่ครับผมตามที่เขาบอกเลยได้รับรางวัลสำรวจนะครับผมต่างๆทุกๆอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสำรวจอะไรมากมายจิปาถะเยอะแยะของต่างๆจะได้ดีขึ้นและดีที่สุดนะครับ relic ก็จะดีขึ้นอะไรทุกอย่างที่เราฟาร์มนะครับก็จะดีขึ้นไปหมดเลยนั่นเองนะครับก็อยู่ที่เลเวลตัวละครหลักของเราด้วยนั่นเองนะครับแต่ตรงนี้จะมีผลอยู่ที่เลเวล40แหละเอาตรงๆแต่อย่างที่บอกไปครับเกมนี้มันไม่ต้องแข่งกับใครครับเพื่อนๆไม่ต้องรีบครับผมแต่เพื่อนๆรีบเพื่อนๆก็ดูคลิปผมไปได้นั่นเองนะจ๊ะซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้ก็มีเพียงนี้แหละครับผมถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำเยอะมากเลยและเสียงผมแปลกๆไปไม่ต้องตกใจครับไม่สบายครับทุกคนและอย่าเพิ่งรำคาญเสียงผมแล้วกันนะฮะกราบขอโทษเลยครับผมเสียงผมแปลกๆไปและเจอกันบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.